สวัสดีครับ มาสอีซูซุตรังนะครับ วันนี้อยู่ที่ตลาดบอนสีจังหวัดตรังนะครับ นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ จินตานะครับ ด้านหลังนะครับ ตลาดจินตานะครับ ใครจะมาดูบอนสีมาดูได้เลยนะครับ ตอนนี้ เยอะมากนะครับนี่ นะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ พิมพ์คำว่าไม้ด่างเมืองตรังนะครับ ก็จะเจอเลยนะครับ มาเจ้าแรกๆกันเลยนะครับในนี้ นะครับ ของพี่ ต้นนี้เป็นอะไรนะครับ พี่ Bubble Red หรือไหม
บับเบิ้ลค่ะ
Bubble สวยมากเลยสามร้อยแปดสิบนะครับ สวยมากสวยมาก อันนี้เบญจมาศแคระเนาะพี่เนาะ
จ้า
สวยมากเลย ร้อยยี่สิบบาท อันนี้เป็นอะไรครับ
อันนั้นเป็นมิ่งมงคล
มิ่งมงคลเท่าไหร่พี่
เท่ากันค่ะสามหนึ่งสามล็อก
มี Facebook ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่มีนะ จริงๆ ถ้ามี Facebook จะดีนะครับ เพราะว่าผมอัดคลิปลง YouTube นะพี่ เข้าไปพิมพ์คำว่าไม้ด่างเมืองตรังจะขึ้นมาเลย นะครับ คลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับ โอ้สวยมากนะครับ เจ้านี้ มิ่งมงคล เหมือน เหมือนกับบอล บอลปลอมเลยอ่ะ ใบมัน
มิ่งมงคลค่ะ
สวยมาก สวยมาก เหมือนของปลอมเลยอ่ะพี่เหมือนเหมือนพลาสติกเลย
ของไทยนะคะไม่ใช่ของจีน
โอ้ แล้วก็เอาเงานะครับ มิ่งมงคลนี้เท่าไหร่พี่
เจ็ดห้าเจ็ดพันห้าค่ะ
เจ็ดพันห้าสมราคามากครับสวยมาก นะครับ อันนี้รวยล้นฟ้า รวยล้นฟ้าเท่าไหร่ครับพี่
พันห้าร้อยค่ะ
พันห้าร้อยนะ พี่เข้าไป กดติดตามใน YouTube ให้หน่อยนะพิมพ์คำว่าไม้ด่างเมืองตรังมันจะขึ้นมา
ไม้ด่างเหมือนกัน
อ่า ไม้ด่างเมืองตรังนะครับ มี Facebook ไหมพี่
มีค่ะ
Facebook อะไรเอ่ย
ไม่อยากเป็นเสือให้เธอล่ะ
ไม่อยากเป็นเสือให้เธอล่านะ เดี๋ยวผมมาทำใหม่มันแต่ว่าหลังเขียนเขียนป้ายไว้หน่อยแล้วกัน
ได้ได้ค่ะ
นะครับ อันนี้อันนี้อะไรครับเนี่ย
ต้นไหนคะบ้านนางพิมพ์ค่ะนาง
นี่ ม่านนางพิมพ์สีสวยมากนะครับ เท่าไหร่ครับพี่
พันสองค่ะ
พันสองนะ มาดูฝั่งนี้กันบ้าง อันนี้ต้นอะไรครับพี่ มันมันด่างเหรอ ใช่ อืม แล้วก็อันนี้เป็น
กล้วยฟัดและด่าง
กล้วยผัดแพนแต่อันนี้เท่าไหร่พี่
สี่พันห้า
ก็สวยนะ สวยสวยอยู่สวยอยู่ อ๋อ นี่ต้นเล็ก ต้นเล็กหนึ่งพันนะ
มีมีหน่อด้วย
โอ้มีหน่อเลยด้วย มีหน่อเลยด้วย ก็ตระกูลกล้วยนะพี่นะ ก็จะมีหน่อนะ อันนี้ก็แบ็กเมจิกครับ วันนี้มาตลาดบอนสีนะครับที่ตลาดนัดจินตานะครับ เจออีกแล้วหนึ่งต้นนะครับผมเองไม่ค่อย จำชื่อไม่ค่อยได้เท่าไหร่อะไรแล้วนะครับพี่ มิ่งมงคลนะ ต้นใหญ่สวยมากผมบอก นี่ชายชนก็สวยครับเจ้านี้ อันนี้เป็นมักกะวานรังสรรค์ แม่ค้าไปไหนแล้ว มักกะวานเขาจะสวยนะผมว่า ใบก็จะฮาร์ปครึ่งหนึ่งแล้วก็มีลาย มาดูตรงนี้กันบ้างครับ เจ้าของร้านไปไหนแล้ว อันนี้ต้นอะไรครับพี่
เท้ามหาพลค่ะ
เท้ามหาพลนะครับ ต้นใหญ่มาก อันนี้เป็นนางไหม ต้นใหญ่เท่าไหร่อ่ะพี่ ต้นใหญ่นี่เท่าไหร่
ต้นใหญ่นี้ไว้โชว์ค่ะ ขายต้นเล็ก
อ๋อ ขายต้นลูกเนาะ
แล้วพันเก้า
ต้นลูกเท่าไหร่นะพี่
หนึ่งพันเก้าร้อย
หนึ่งพันเก้าร้อยนะครับ พี่ไปพิมพ์คำว่าไม้ด่างเมืองตรังนะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นอ่าเป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับ ไม้ด่างเมืองตรังใน YouTube นะ มาดูเจ้านี้กันดีกว่า ชายชนมี นี่นะครับ อันนี้เป็นอะไรครับลูกเล็กๆนี้
ไก่ตัวงามครับ
อ๋อไก่ตัวงามดูแล้วก็ชายชนนี่เท่าไหร่พี่
ชายชนมีสามพันเก้ากับเจ็ดพันครับ
สามพันเก้ากับเจ็ดพัน ก็สวยอยู่ครับสวยอยู่สวยอยู่อันนี้เงินไหลมาขาว
ครับ
มาดูเจ้านี้กันบ้าง อันนี้พระนครใช่ไหมพี่
ครับผม
สามพันหก
สามพันหกครับ
แล้วก็อันนี้นางไหม
นั่งไหม
โหต้นใหญ่มากนะครับสองพัน
อ่า
เจ้านี้
หัวใหญ่ด้วยครับ
โอ้หัวใหญ่หัวใหญ่ด้วยตัวนี้นะครับ
หัวใหญ่ด้วยตรงนี้ สองพันนี้พันแปด
พี่เข้าไปดูใน YouTube ได้เลยนะครับพิมพ์คำว่าไม้ด่างเมืองตรังนี่ อี พี ที่สามแล้วนะครับ นี่ฝั่งนี้นะครับกระท่อมใหญ่ กระท่อมยักษ์ต้นใหญ่มาก ต้นเท่าไหร่พี่
ร้อยครับมันเสียบยอดนะครับ
อ๋อเสียบยอดต้นละร้อย โอ้สมบูรณ์มาก มาดูต้นนี้กันดีกว่า ต้นอะไรนะครับ
อ่าแค่หน้าม้าโบราณ
แก้วนามาโบราณใหญ่มากนะครับต้นนี้ นี่ขายไหมครับต้นนี้
ขายค่ะ
เท่าไหร่พี่
สองพันห้าร้อย
โอ้ก็ไม่แพงนะต้นนึงใหญ่สองพันห้าร้อยเลี้ยงมากี่ปีกว่าจะได้เท่านี้
หลายปีค่ะ
หลายปีมาก
นางไม้ดำ
อ่า อันนี้เอาไปรื้อไข่ขายก็คุ้มแล้วครับในต้นนี้มีไข่มีไข่อยู่ข้างล่าง มาดูเจ้านี้กันดีกว่านะครับ อันนี้เป็นสร้อยแสงแดงนะครับ สร้อยแสงแดงนี้เท่าไหร่พี่
สร้อยแสงแดงเธอเท่าไหร่อันนี้
ต้นแสงแดงต้นใหญ่นั้นคือตั้งแม่ไม่ขายค่ะแต่ถ้าต้นเล็กพันสองกับพันแปด
อ๋อทำไมไม่ขายนี่ขายต้นลูกต้นลูกพันสอง สวยอยู่นะ
ต้นแม่ไหมดูว่าต้นต้นใหญ่จะเป็นยังไง
สวยสวยสวย นี่นะครับมีเสน่ห์จันทร์เสน่ห์จันทร์สี่พันแปด พริกกับเกลือ
ค่ะเสน่ห์จันดาว
พริกกับเกลือจริงๆแล้วพริกกับเกลือเนี่ย อ่าพริกกับเกลือก้านจะเป็นจะไม่ใช่ก้านเขียวนะครับถ้าก้านเขียวเป็น อ่า
สาวน้อยป่าแป้ง
อ่าสาวน้อยป่าแป้งนะ
ค่ะพี่ สะดือ ก้านดำสะดือแดง
ใช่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 มันจะมีสะดือแดงอ่านะครับ
มีไหมอ่ะ
มีครับมีต้นนี้ดูก้านก็รู้แล้วครับดูง่ายๆ
ตัวนี้พี่เกลือแท้ค่ะไม่โกหก
ตรงนี้ นะครับ มาดูออดิบด่างนะครับหยาดพิรุณนะครับตอนนี้หยาดพิรุณนะครับ ก็จะลายแบบนี้นะครับ นี่ อันนี้ต้นใหญ่นี่เท่าไหร่พี่
ต้นใหญ่นี้ก็อยู่พัน
หกพันถ้าเป็นต้นเล็กแบบนี้ลายสวยๆ
ต้นเล็กก็ต้นละพันห้า
พันห้านะครับ
จากสีทุกต้นด่างร้อยพันเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ ด่างทุกต้นเลยนะครับพี่
น้ำกันเหลา น้ำกันเหลา ฮะ ใช่ต้นร่างรอยอันนี้มันรอดังออกดัง
ไอไอไอตัวนี้ไอ้นู้น
ไม่ก็จะ
มันเป็นอะไรครับพี่ตัวนี้ก็เรียก
อ่าจันเขียวครับ
จันเขียว
อยู่บ้านนะ
เขียวบ้านใช่สวยอยู่ทรงสวยพี่
ใช่เดี๋ยวบ้านหายากนะ
มัน มันคล้ายกับอ่าผู้แม่นตัวนี้
เออสวยมากสวยมาก
แต่จะช่วยมากเลย
ดำตะตูนนี่ต้นใหญ่เท่าไหร่พี่
ฮะ
ดำตะตูนนี่เท่าไหร่เจ็ดร้อยอ๋อถ้ามีป้ายอยู่มีป้าย
เรื่องโลกแล้วก็จะมากัดโลกเลย
มาดูเจ้านี้ดีกว่า อันนี้จันเขียว
อันนี้
จันขาวเออจันขาวนี่นี่นี่ต้นนี้ต้นหลักๆเลยต้นใหญ่มากเลมอนนะครับ
จัดข้าวกับผม
ลาม
เลมอนลามนะ
คือแม่ได้ลูกจะหลานจะเหลน
ต้นนี้ต้นเท่าไหร่พี่ต้นนี้
เจ็ดพันเก้าค่ะ
โอ้ได้ทั้งได้ทั้งกอเจ็ดพันเก้าเนาะ มีเยอะมีเยอะมีหลายสายพันธุ์ พกหลงสวยมากครับเจ้านี้เต็มฟอร์มเลย นี่ บอนเก่าอีเหนา นะครับใบ
You know, you know, you know.
บอนเก่าอีเหนา นะครับใบใหญ่มาก อันนี้ชื่ออะไรครับพี่
จางเพื่อใส่บัวครับ
ช้างเผือกใบเบืออันนี้
นั่นจอมทัพครับ
อ๋อจอมทัพใบหยักๆหน่อยนะ อันนี้จอมทัพห้าพัน
ครับ
อันนี้เท่าไหร่พี่ต้นแดง
ตัวนั้น ต้องรอยครับ
สวยสวยสวย อันนี้อะไรอ่ะลายแปลกดี
เคยเดชาครับ
ไก่เดชา เสือพลานเนาะเสือพลาน นี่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  อัญมณีแดงนะครับ คนถ่ายคลิปไม่ค่อยรู้หรอกครับว่ามันชื่ออะไรนะครับ
ตั้งได้ครับชอบตั้งได้ครับ
คนบอกก็บางครั้งก็ลืมเหมือนกันค่ะมันเยอะมาก
อันนี้พญาตะเวท
อ่านั่นเป็นรู้
ครับพญาตะเวงครับพญาที่วง
เออพญาเสวงนะครับ
ที่วง
อันนี้ฟอร์มใหญ่มากนะครับสวยนะผมชอบนะ อันนี้นางผิว ฟอร์มใหญ่มากครับ ฝั่งนี้นะครับ แคททัสก็มีนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น ฟิโลเดนรอนเบอร์มาร์กนะครับ สวยๆเลย ทับทิมเมืองจันทร์นะครับ ทับทิมเมืองจันทร์นี่เท่าไหร่พี่ สวยสวยสวย อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นมหาเศรษฐีค่ะ
มหาเศรษฐีเท่าไหร่พี่ตัวนี้
สองหมื่นห้าค่ะ
โอ้สวยมากสวยมาก อันนี้เป็น
เป็นลูกไม้ด่างค่ะพี่
ลูกไม้ด่างนะครับ เจ้านี้มีสวยๆนะครับมาแวะเข้ามาดูกันที่ตลาดจินตานะครับ เลมอนลาม ข่าด่าง มาดูตระกูลมอนเตอร่าบ้างดีกว่า มอนเตอร่าอาโบนะครับตัวนี้ ไซส์ตั้งแม่แล้วนะครับสองหมื่นแปดพันบาทนะครับแล้วก็เล็กลงมาหน่อยก็สองหมื่นห้าพันบาทนะครับ มาดูสวนนี้ดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ คีบบ็อกสวนดอกไม้ตรังนะครับนี่มีชื่อชัดเจนนะครับ มีอะไรที่เด็ดๆบ้างนะครับมาดูกันอันนี้เป็นอะไรนะครับพี่
อีปี้ด่างขาว
อี อีพี่ด่างขาว นะครับ อันนี้เท่าไหร่พี่ตั้งอยู่
อ่าสองพันค่ะต้นแม่
สามพัน
อ๋อเป็นต้นแม่นะครับ มาดูฝั่งนี้กันดีกว่ามีอะไรบ้าง
เป็นบอนโบราณ
บอนโบราณมีอะไรบ้างพี่
เอาต้นนี้ก่อนเลยค่ะ
อ่าต้นนี้ก่อนเลย
อัปสรสวรรค์บอนเทศ
อักษรสวรรค์อันนี้
นี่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 บอนเทพได้ข่าวว่าชายชนก็กลายมาจากอัปสรสวรรค์จริงไหมพี่
จริงค่ะเขาเป็นแม่ของชายชนเลยค่ะ
จริง เออสวยแล้วมันสวยกว่าชายชนอีกนะถ้าออกกันจริงนะ
ใช่ค่ะออกชมพูไม่ออกแดง
ใช่แต่อันนี้เท่าไหร่พี่
ห้าพันห้าค่ะ
สวยสวยสวย
สวยค่ะต้นนี้
ฟอร์มเล็กใบเยอะ
ใช่ค่ะ
ต้องให้ในหัวเราเดี๋ยว
มีอะไรแนะนำอีกไหม
อ่า หมอสีน้อยค่ะ
หมอสีน้อย
ตับหมอ
ตับ
ไม้โบราณ
ไอ้ไอ้นี้อันนี้ก็เป็นตระกูลตับเหมือนกันนะพี่
ใช่ค่ะ
ไม่อยากเห็นฟอร์มใหญ่ๆอ่ะไม่มีเลยนะ
ไม่ได้เอาตัวต้นใหญ่มา
เอาไม่ได้เอาต้นใหญ่มาอันนั้นอันนั้นเท่าไหร่พี่
นี้พันห้าค่ะ
เอาตัวไหนอีกแปลกๆตัวนี้มาดู
พญานาคราช
พญานาคราช
บอนโบราณ
อ๋อใบเขาจะไม่เหมือนใครใบใบเขาจะตั้งแบบนี้เหรอพี่
ใช่ค่ะ เขาเป็นบอนกาบ
อ๋อ เออเป็นบอล
บอนกาบ
แปลก
บอนโบราณ
บอลกาบ อ่าแปลกดีแปลกดี
แต่ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่พี่
อันนี้สองพันค่ะ
สวยสวยสวยบอลแปลกแปลกดีนะครับน่าสะสม มีเจ้านี้นะครับสบู่เลือดสองร้อยนะครับสองร้อยสองร้อยต้นเล็กนะครับ ต้นใหญ่เท่าไหร่พี่
พันห้าค่ะ
พันห้าสวยๆเลย ต้นเล็กสามร้อยนะครับ บอนกระดาษนี่เท่าไหร่พี่ต้นนี้
พันห้าค่ะแปดพันห้าค่ะ
โอ้แปดพันห้าทำไมมันใหญ่จัง
ไม่ใครเลยค่ะ
อันนี้อะไรเนี่ยต้นนี้ ยูกาตันเป็นไม้ด่างเหรอพี่ตัวนี้ หายากหายากตัวนี้ตัวนี้ผมไม่เคยเห็น มาดูเจ้านี้กันดีกว่าครับสวยๆเลย เด็ดๆมากครับเจ้านี้เจ็ดพันห้า นี่นะครับ มีลูกชายชนเล็กๆนะครับ อันนี้ลูกชายชนนี่เท่าไหร่พี่
แต่นั่นเลยค่ะ
ลูกชายชนนี่เท่าไหร่
ใจจนต้นไหนคะป้ายแดงป้ายแดงแปดร้อยมีเจ้าของแล้วป้ายนี้สามร้อยมีเจ้าของแล้วไม่มีป้าย
จน โอ้ไม่ โอ้น่ารักมาก
ค่ะแล้วก็มีต้นห้าร้อยแต่ตอนนี้ห้าร้อยห้าร้อยไม่ป้าย
โอ้สวยสวยสวย
ยังไม่ป้ายค่ะ ตัวอื่นก็ดูได้ค่ะ
จำชื่อไม่หมดอันนี้เป็นรวยล้นฟ้าไม่ใช่
ตัวไหนคะ
นี่
เรือล้นฟ้าค่ะ
เออรวยล้นฟ้านะ
ไม้ลูกครึ่งจีน
ไม้ไม้ลูกอ๋อไม้ลูกครึ่งจีน
แต่ถ้าโดยล้นฟ้าตัวแท้อันนี้คือของไทยไทยแท้
อ๋อใช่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 ในรวยล้นฟ้าอันนี้อันนี้เท่าไหร่พี่
ไทยแท้ค่ะตัวนี้ ตัวตัวนี้เก้าร้อยค่ะ
เก้าร้อยนะ
ค่ะมีเก้าร้อยกับพันสองมีแค่สองต้น
อันนี้รวยล้นฟ้าจีนเหรอครับ
จีนค่ะ
อ๋อจีน
ตัวนั้นโชว์ไม่ขาย
อ๋อก็สวยอยู่นะ
ค่ะตัวใหญ่สวย
ไกอันนี้เป็นอะไรพี่
ตัวนั้นเป็นหมากค่ะ
อะไรนะ
เจ้ากรุงเดนมาร์ก
อ๋อเจ้ากรุงเดนมาร์ก อันนั้นโชว์หรือว่าขายพี่
ขายค่ะสอง พันห้าลดได้
สองพันห้านะครับ
ลดได้หนึ่งบาท
อันนี้อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
ตัวนั้นไม่ขายค่ะหวงจอมทัพค่ะ
อันนี้ อ๋อจอมทัพนะครับ
ตัวไหนคะตัวนั้นไก่ราชาค่ะพันแปดขายพันห้า
ไก่ราชานะครับ ก็มีลูกค้าเข้ามาถามหากันนะครับ
จ้ะ
ผมยังไม่ได้สักต้นเลยวันนี้
ไก่ไก่ราชาตัวนี้
อันนี้จะอันนี้ใช่ไหมไก่ราชา
ไม้ใหญ่ค่ะ ใช่ค่ะไก่ราชาวันนี้ บับเบิ้ลค่ะหกร้อยใหญ่
บับเบิ้ลหกร้อยครับ
สวยใหญ่หกร้อย
สองร้อยห้าเจ๊
สองสี่
สองสี่
สองร้อยสี่สิบมีแกงต้นโหลละร้อยนะคะแกงต้นโหลละร้อยคนนี้ค่ะ
เค้กทัดโหลละร้อยเลยเหรอพี่
สิบสองต้นหนึ่งร้อยค่ะสิบสอ้งต้นหนึ่งร้อยค่ะ
โอ เนาะ
สิบสองต้นหนึ่งร้อยแล้วก็ไซส์ให้ดอกแล้วด้วยนะคะมียิมโนมีอ่าอีซิโนพิงแองเจิล ดอกสีทูโทน นะดู
โอเค ชัดเจนมากครับเจ้านี้
จำได้นะจ๊ะ
มาดูเจ้านี้กันดีกว่า ชายชนสวยๆผมเห็นแต่ไกลเลย อันนี้ชายชนเท่าไหร่ครับพี่ ไม่ขายนะคะ นี่นะครับ ก็มาอัปเดตกัน นี่ช้างเหลืองนะครับ สามหมื่นสาม กิโลเดรอนเบอร์มาร์กนะครับพันเก้านะครับ ชายชนนะครับสามพัน นะครับสองพันเจ็ดมีสองพันเจ็ดมี อันนี้เป็นอะไรครับพี่ โอ้เป็นเจ็ดสีก็สวยเนาะ เท่าไหร่ครับ หมื่นสองนะครับ ไก่ราชานะครับ ไก่ราชาสองพัน
อันนี้มันเบคโครอน
อันนี้แบคโกรอนนะครับแบคโกรอนเท่าไหร่พี่
เบคโครอนสองอ่า ของฟาน ต้นเล็กพันห้า
สวยสวยสวย